ไทยของประเทศไทยมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปี 2490 กว่า นั่นหมายความว่าชาวร้อยเอ็ดมีเกียรติประวัติในการไปต่อสู้มาแล้ว และชาวอีสานนักการเมืองอีสานอีกหลายคนไปต่อสู้ทางการเมือง สู้เพื่ออะไร เพื่อให้รัฐบาลต้องมาเป็นรัฐบาลของคนทั้งประเทศ ไม่ใช่เป็นรัฐบาลของกรุงเทพอย่างเดียว แต่ต้องเป็นรัฐบาลของคนอีสานด้วย เพราะคนอีสานลำบากเดือดร้อนยากจนมากที่สุด อันนี้คือเขาทำมาแบบนี้ แต่นักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหลาย ทั้งจังหวัดไหนภาคไหนก็ตามรวมทั้งภาคอีสานด้วย ไม่สามารถแก้ปัญหาภาคอีสานได้อย่างเห็นหน้าเห็นหลัง ไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ชาวอีสานเปลี่ยนจากยากจน แล้วคนก็บอกว่าถ้าเพราะยากจนก็โง่ โง่แล้วก็ยากจน มองกันอยู่แค่นี้ มีการเลือกตั้งปี 2520 และจากนี้ไปจะขนาดไหน วันนี้ผมมาพูดกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ด ก็ต้องบอกว่ามาพูดแบบเอานะเลือกกันเถอะ ยังไงก็เลือกเถอะ หรือว่ามาพูดว่าเห็นแก่พวกผมเถอะจริงๆ ไปจังหวัดอื่นที่ภาคอีสาน ก็มีความรู้สึกโอ้นี่มันกระแสแรงจริงๆ สงสัยชนะแน่ แล้วมันชนะจริงๆครับ วันนี้นี่ยังไม่ถึง
ชูป้ายกองแผ่นไปนี่แม่ใหญ่มาถามกันบักลาให้แม่ถามเนี่ยผู้ใดสมัครประสันเพิ่นว่า เป็นยังคือเราจะเห็นลายป้ายหลายคนประสันแปลว่าที่เห็นป้ายสมัครเมิดครับ
โอ้
เอาละครับบัดนี้
ค่ะ
สิให้พี่น้องได้พบพ่อกับสุภาพบุรุษประชาธิปไตยครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังต้อนรับจาตุรนต์ฉายแสง
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมไปเจอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แพทองธารชินวัตร ปรับปะคะให้จังไหนคะ
แต่ว่าทั้งหนานี่เริ่มมั่นบ่รับก่อนประยุทธ์แล้วครับบัดนี้ เอาให้พี่น้องได้เก็บภาพนะครับช่างภาพได้เก็บภาพที่แพนจากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายนะครับให้ได้50,000 คน
ค่ะ
นะฮะดังจากบึงพระล้านชัยไปหอดบางประยุทธ์อยู่ครับขอเสียงพี่น้องที่ตัดสินใจเด็ดขาดสิมอบทุกคะแนนเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยแบบแลนด์สไลด์จากสาเกตนครร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มีอีแม่ผู้หนึ่งยังมาถามบักลาให้แม่ถามแม่แม่สิถามยังครับให้แม่ถามนี่ล่ะแล่นสไลด์นี่แม่นหยังลามาสั่น แล่นสไลด์นี่แปลว่าเลือกให้เพื่อไทยทะลุ นี่แหละครับพี่น้องครับภาพประวัติศาสตร์นะครับที่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับมอบความไว้วางใจนะเพื่อไทยพรรคเดียวเท่านั้นครับที่จะหยุดระบบ
ปรบมือดังๆยาวๆปรบมือดังๆยาวๆ พี่น้องปรบมือไว้
เสียงครับเสียง
ส่งสัญญาณให้คนรู้ว่าร้อยเอ็ดจะเอาเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งจังหวัดดังๆ
แพทองธารชินวัตรกับพี่น้อง ลูกสาวหลาพ่อใหญ่ทักษิณขอเสียงคนร้อยเอ็ดสาวหมดนครดังๆ
เอาละครับพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราจะทั้งจังหวัด
ส่งเสียงประชาชนให้กึกก้องทั้งบึงพลาญชัย ร้อยเอ็ดเพื่อไทย
ร้อยเอ็ดเลือกแพทองธารชินวัตร
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับนี่คือว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี